เดินทางถึงฝั่งนะครับ
เวลา กลัวน้ำไม่แรง เราไม่ค่อยไปแล้ว เวลาตามน้ำมันเลย
ถึงแล้วเตรียมขึ้นเรือ คนเดินไปก่อนคนคิดไปก่อน ระวังระวังครับ
ระวังหัว ใจเย็น
โอ้ยระวังหัวกุ้ง
ระวังหัว กุ้งมาทางนี้พี่กุ้งมาทางนี้ต้อมาตรงนี้มาตรงนี้ต้อ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ขึ้นทางนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้
เอากระเป๋า
เหยียบเหยียบนี้เหยียบนี้เหยียบแล้วก็เหยียบอันนี้
ไปเดี๋ยวผมส่งกระเป๋าให้อ่ะ
เหยียบนั่นแหละ
เฮียขึ้นมาก่อนเฮีย
เหยียบอันนี้
โอเค
ระวังหัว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 
ทางนั่งมาต้องดึงก็ได้ทางนั่งมาต้องดึง
ข้างหลังไม่ต้องดึงเอาเฮียกระเป๋าครับ อ้าวกระเป๋าหนึ่ง
เอาแขนมาด้วย
กระเป๋าสอง อ้าว กระเป๋าสาม
ฝากสองคน
กระเป๋าสี่
ครับ
กระเป๋าห้าอ้าวกระติกอุ้ยหนักมากสาวดา อ้าว โอเคบ๊ายบายเจอกันครับไปละไปด้วย โอเคขอบคุณครับ
ฝากแน่สองคนฝากแน่ พี่เตะสองคนฝากแน่
นี่ครับ ไปด้วยจักรยาน เดี๋ยวฝั่งนู้นก็จะเป็นข้ามสะพานละ มองเห็นอยู่ลิบ
ต้องหาอะไรกินแล้ว
ๆครับ ข้างหน้า
กาแฟ
มีร้านข้าวก็มีอาหารเช้ามี นี่ครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่ร้านแสงอรุณดีกว่า อยู่ร้านที่ถ่ายทำหนังเรื่องสวัสดีปากเซ สบายดีหลวงพระบาง โอ้ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ สวยงามเลย ปั่นจักรยานเลาะริมน้ำครับ
อย่างเป็นนุ่นหน้านี่นะ หน้านอน
ครับที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือ แลนบิดฝรั่งเศส หรือท่าเรือกำปั่นนะครับของฝรั่งเศสที่ก็สร้างขึ้นเพื่อ ขนถ่ายสินค้าข้ามแม่น้ำโขง มันเป็นส่วนที่แคบที่สุดนะครับของเกาะดอนเด็ด ข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม แต่ว่าการก่อสร้างในช่วงนั้นยังไม่ทันเสร็จนะสงคราม ยุติลงก่อนนะครับ เมื่อสงครามยุติลงก่อนจึงถูกปล่อยให้ทิ้งร้างอย่างที่เห็นเนี่ยครับแล้วก็ชาวบ้านก็ได้ใช้ที่นี้เป็นที่สัญจรผ่านไปมาระหว่างเกาะ แล้วก็ปัจจุบันบริเวณนี้ใช้เป็นจุดรับส่งผู้โดยสารด้วยนะของเรือที่จะไปเที่ยวน้ำตกหลีผี หรือไปชมดอนต่างๆในบริเวณ 4,000 ดอนแห่งนี้นะครับจากตรงนี้ถ้าเราข้ามสะพานไปเดี๋ยวเราก็ถ้าเลี้ยวไปทางขวาจะถ้าเลี้ยวไปทางขวาเราก็จะไปที่ หลีผีนะฮะที่คนไทยรู้จักกันอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีหัวรถจักรโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปตอนนี้เราก็มาโดยจักรยานนะครับ ปั่นมาเรื่อยๆนะฮะปั่นมาเรื่อยๆครับ ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณ สะพานนะครับ ที่ฝรั่งเศสสร้าง นะครับนี่ครับตรงนี้เลย ใหญ่โต เรามาถ่ายภาพบรรยากาศบนสะพาน นี่ฮะ ยาวนะยาวน่าจะดูด้วยสายตาประมาณสัก300 เมตรได้ฮะ นี่ก็เป็นบริเวณของแม่น้ำโขงที่ไหลลงมา ลงไปข้างล่างนู้นก็ไปไม่ไกลนะครับ ก็จะไปถึงคอนประเพ็งนะฮะที่เราได้เดินทางไป พาไปเที่ยวกันแล้วเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้น้ำไหลแรงมากแรงมากๆนะครับ เนี่ยฮะน้ำไหลแรงมากจริงๆ แรงแล้วเร็วแล้วมีน้ำวนด้วย นะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นคณะของเรานะฮะได้เดินทางมา อยู่บนเกาะแล้ว นะ
โลกจะจีนเช้ามันเจ๊มันจะหมดเลย
นี่ก็มี ตกปลา ปลา
แม่ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ครับนี่ก็เป็นสภาพถนนนะครับ ในชุมชนใกล้ๆกับตรงเคนฝรั่งเศสที่เป็นตรงท่าเรือ ที่เขามาส่งนักท่องเที่ยวเพื่อขึ้นไปเที่ยวหลีผี นี่เป็นถนนหน้าท่าเรือ ข้างในก็จะเป็นรีสอร์ทสองฝั่ง ตรงนี้กำลังเริ่มก่อสร้างเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ นะ ถนนก็เละหน่อย นะค่อนข้างจะเละ ก็ ขับรถต้องระวัง ปั่นรถเอาจักรยานมา ก็ต้องระวัง ถ้าไม่ระวังก็ ล้มนะครับ ต้องระวังให้ดีๆค่อนข้างจะโหดหน่อย แต่ไม่เป็นไรมันฮะ อึ๊บโอ้ย นี่ ไปต่อ ทางเละมาก ได้บรรยากาศดี ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ เละเลย ไปก่อน โอ้ลุยน้ำ ต้องขับแข็งๆ ไม่งั้นล้มแน่ เอาละผ่านมาแล้ว